อ้าวอยู่กับของเล่นเต็มไปหมดเลยครับเพื่อนๆและเราก็จะมาเปิดเจ้าตัวนี้กันครับมันคือเจ้าหนอนนั่นเองครับ
หนอนลาวา
หนอนลาวานะครับ
ออกได้
ที่อยู่ในการ์ตูนดังๆนะครับที่หลายๆคนชอบกันนะครับเปิดสวิตช์ตรงนี้ เอ้ยดูสิครับมันเลื้อยไปเรื่อยๆอ่ะดูสิครับมันมียืดตัวออกได้ด้วย โอ้โห แต่ดูหน้าตามันสิครับมันช่างแปลกประหลาดตาปูดตาบวมตาไม่เท่ากันเห็นไหมครับเพื่อนๆแต่ตัวนี้มันไม่มีเสียงอะไรเลยเห็นไหมครับมันยืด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 เข้ายืดออกในลักษณะแบบนี้ แล้วก็วิ่งไปเรื่อยๆแบบนี้นั่นเองอ่ะโอเคตัวนี้ก็พอละกันไปดูตัวอื่นบ้างดีกว่า ตัวนี้เป็นเจ้าไดโนเสาร์ไทแรนโนซอรัส ไดโนเสาร์กินเนื้อ ตัวนี้ก็คือแบเคียวซอรัสเป็นเจ้าไดโนเสาร์กินพืช เจ้าตัวนี้คือเจ้าสไปโนซอรัส ไอ้นี่ก็คือไดโนเสาร์กินเนื้ออีกหนึ่งตัว เป็นเจ้าแรปเตอร์นั่นเองมีไฟที่ตาและไฟที่ปากด้วย เห็นไหมครับเพื่อนๆเฮ้ยเจ้าตัวนี้มันเฟี้ยวมากเลยครับ ดูนะครับหลังมันเป็นแบบใสๆนั่นเอง แล้วนี่ตรงนี้นะครับเป็นสัตว์ที่ไม่ใช่สัตว์ดึกดำบรรพ์นะครับ ตัวนี้คือเจ้ายีราฟนะครับเป็นสัตว์ปัจจุบันนั่นเอง ตัวนี้ครับเป็นลิงอูรังอูตังนี่สามารถเต้นได้ครับ โอ้โห อีกตัวหนึ่งคือเจ้าสุนัขบลูด็อก โอเคครับแล้วเจอกันใหม่บายบาย